คือเอาน้ำเย็นคนไม่ได้เป็นกระถาง
นี่ กระเพรา
ลืมใส่ใบกะเพรามา
ไหนเนี่ยไหนเนี่ย
เนี่ยปาก
อันนี้เหรอ
เออ เฮ้ยเหมือนนะ เหมือนเนี่ยมันเหมือนปะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในช่อง MATUMMAI นะคะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันในจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่คลองน้ำไหล ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลาน
ว่าแม่งมีโอกาส
เส้นทางไปน้ำตกคลองน้ำไหลนะคะก็จะไป
แต่ไม่แน่มันอาจจะตกบางครั้งก็ได้
แยกกันไปทางด้านขวา ที่เขาเรียกว่าถนนปางควายอะค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนขากลับ เดี๋ยว เราจะแวะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ
เริ่มลดแล้วสัญญาณไอ้พีทดูสัญญาณมันเครื่องโทรศัพท์อย่างนี้
อ่ะ
สามจี
ไม่น่ารอด
มี สามจี ด้วยเหรอมันขึ้น สี่จี ด้วยเหรอ รอดเดี๋ยวเขาบอกเอรอด
ไม่รอดแล้วตอนเนี้ยไม่รอดแล้วไปแล้ว
รอดดิ ความมาติก เข้าอุทยาน การเก็บค่าบริการ สมมติลงไปเคลียร์ดิโอ้โหลงยาก
ก็เปิดไปคุยกับเขา
เออ
เอ่อ ยังครับ
อ้าวเราซื้อที่อุทยานใช้ไม่ได้
คลองลานได้ใช่ไหม อ๋อ สี่คนครับ
อ้าว
ผู้ใหญ่
ที่ไอ้ที่เราไปด้วยอะไรวะ
ไอ้ที่เราไปก็
นั่นแหละเอาใช้ที่นี่ไปใช้ที่คลองลานได้เข้าอันนี้เข้าที่นู่นนะ
ไอ้ที่เราไปเมื่อวานอะไรวะ
แล้วที่เราไปเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวาน
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้นี่ห้องเย็นใช้ไม่ได้
อ๋อเขาใช้ได้วันต่อวันอ่ะผู้ใหญ่สี่ค่ะเป็นทั้งหมดเท่าไหร่คะ
แล้วต้องไปเสียค่ากลางอีกเท่าไหร่ครับพี่
ค่าเข้าอุทยานสามารถใช้ร่วมกันได้แต่ต้องเป็นวันเดียวกัน
อ๋อโอเคครับ
ส่วนค่าบริการที่นี่นะคะก็ผู้ใหญ่สี่สิบบาทเด็ก
ทรูมีสัญญาณไหมพี่
ยี่สิบ รถยนต์ สามสิบ บาท ส่วนค่ากางเต็นท์ก็จะ
พอมีอยู่
<laughs> พอมีอยู่
ต้องเข้าไป
เดี๋ยวไปปักตรงนี้ได้ไหมวะ
ติดต่อทางด้านในอีกทีนะคะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับ
พูดว่าพอมีอยู่ ตรงนี้แม่ร่ม
เราก็จะเข้าไปกันใน
พอมีอยู่
น้ำตกคลองน้ำไหลกันนะคะ
แปดสิบค่ารถเท่าไหร่นะ
สามสิบ เออ มันใช้ไม่ได้เว้ยกูถามนะจากช่องของช่องเย็นมาใช้ที่นี่ไม่ได้
ขับขับอีกสองกิโล
เฮ้ยไม่ใช่
บ่ายสองร้อยเมตรนี่ก็ถึง
จี พี เอส บอกว่า สามร้อย เมตร แต่ว่า ขับไปก็ นานพอสมควรนะคะ
เป็นไงว่าบีสัญญาณของมึง เต็มเปี่ยม
เลิศ
เห็นไหมของมึงอ่ะของมึงอ่ะ มึงก็มึงก็ดีเอเอสเนี่ย
เอ เอส ปลอมกูอ่ะ
ลูกพีช
กู H กูปลอมอ่ะ
อะไรวะ
เอ้าก็เหมือนกัน
เออมึงก็เครือข่ายเดียวกัน
มึงปิดเปิดเครื่องใหม่เดี๋ยวบางทีมันค้างอยู่
เออแม่กระตุก
อุ้ย
เกี่ยวเหรอวะ
ของเราเป็นไง
หมดแล้วสัญญาณตัดแล้ว
ดับ
เดี๋ยวแม่สามมา
บ้านคนก็มีแม่งก็ไม่มีสัญญาณ
จะไม่ถึงอีกวะเนี่ย
เออ
เออมันไกลอย่างว่าสองร้อยเมตร
สองกิโลไม่ใช่เหรอก็ได้ยินอยู่
นะ
สองร้อยเมตรมันเลี้ยว
ใช่
อืม
ก็เมื่อกี้ จี พี เอส บอกสองร้อยเมตร
ของปลอม
หรือว่ามันไม่อัปเดตหรอ
Google จีน
เฮ้ยมันยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย ห้าจี
ไอพี่ไม่มีสัญญาณนะ
มันน่าจะไปมีตรงนู้นแหละเจ้าหน้าที่แหละ
แม่งลงหุบด้วยเนี่ย
ตัดเหมือนกันปะ ไม่ขึ้น ห้าจี แต่ว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตคืออะไรวะ เอาล่ะตัดสังคมโซเชียลเองโอ้ แค่สองสามวัน
ไม่รอบนี้ไม่ได้บอกใครเลย
คนเยอะชิบหายเลยเบิร์ด
ขนาดที่นี่คนยังเยอะแล้วที่นู่นอาจจะเหลือเหรอ
เออ
ที่นู่นเขามีคนไปถ่ายรูปอย่างเดียว
นี่หลานฉันถึงแล้ว
ที่มีนะเว้ย สี่จี เนี่ย
ค่ากางเต็นท์ก็คนละ สามสิบ บาท
ค่ากางเต็นท์คนละสามสิบเขาจ่ายไปก่อนเลยนะ
เราก็ไปหาที่กางเต็นท์กันนะคะ วันนี้คนเยอะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวอะนะคะ
เฮ้ยระวังเดี๋ยวก็ปวดหลัง
หลายวัน ติดต่อกันคนก็เลยเยอะ ขนกันมารอบเดียวเลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็ จับจอง
โอ้โห
ที่แล้วก็กางเต็นท์ ของใครของมันกันนะคะ แล้วเราก็จะนั่งพักกันสักพักหนึ่ง และจะไปเล่นน้ำที่น้ำตกกันค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ กางเต็นท์ไป ฟังเสียงน้ำตกไป เพลินเหมือนกันนะคะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีบางเครือข่ายก็มีสัญญาณ แต่ สำหรับเราแล้วไม่มีนะคะ True เอ เอส ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เราก็เลยดีอย่างนะคะ ที่ทำให้เราได้มานั่งคุยกัน นั่ง สังสรรค์กิน ข้าวร่วมกัน คุยกัน แชร์ประสบการณ์กันไป โดยที่ไม่ต้อง มีโซเชียลใดๆมานะคะ ก็ทำให้ได้อยู่กับตัวเอง ได้อยู่กับธรรมชาติ
ไอ้สุกไงที่มาตอนหมูยังไม่ตอนต้มอยู่เปล่า
พอเรานั่งพักกันสักพักหนึ่งกินของเรียกน้ำย่อย
เราไปซื้อนี่ก็เก้าโมงแล้วนะ
กินของเบาๆ อาหารเบาๆ
เราไปซื้อนี่ก็แปดเก้าโมงแล้วนะ
นั่งกันสักพัก นั่งไปนั่งมาฝนตกค่ะ ก็ยังไม่ได้ไปเล่นน้ำกัน ก็ต้องรอ ฝนหยุดก่อน
ไข่ไปด้วยมั้ยโอ้ยเหี้ยแทบจะแทบจะลงหม้อไปแล้ว
ที่นี่นะคะก็สามารถให้คนที่
เอาขนาดนั้นเลยอะมด
ไม่ได้กางเต็นท์นะคะ
บอก
เข้ามาเล่นน้ำได้เช่นเดียวกัน
ถ้ามันถ้ามันอยากเอาไปมันคงเอาไปแล้วแหละ เหี้ย
นี่เราก็รอฝนหยุดแล้วเราก็จะไปเล่นน้ำกันค่ะ
เธอเอาน้ำเย็นคนไม่ได้เป็นกระถาง
น้ำตกก็น้ำเย็นมากค่ะ มีที่เล่น น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะคะที่ชั้นล่างๆนะคะ
พี่มดหันหน้ามาดิ
สามารถเล่นได้
น้ำเย็นมาก น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เล่นน้ำกันเสร็จหนำใจ สบายตัวแล้วนะคะ ก็มาทำอาหารกัน วันนี้เมนูอาหารก็จะเป็นเนี่ยนะคะ
โอ้ยฉันคนไม่เนี่ย
มีหลายอย่างเลย
น
เอาถุง
ี่วันนี้มีแกงเห็ด
ขอถุงเออนี่ไง เออ
นี่แกง เอ้ยไม่ใช่แกงยำขนมจี
ยำขนมจีนจ้า
นกระเพรา
พอได้อยู่
เชื่อว่ากระเป๋าเนี่ย
นะ
ที่ผมสะพายด้วย
กลางคืน กลางคืนมันจะถนัด
กับกระเป๋ามันที่สะพายด้วยเทียบกันนะน้ำหนัก
แล้วสักพักก็นั่งคุยกันกินข้าวเสร็จก็นั่งคุยกัน
คนละเรื่องเลยของแม่งเป็นโล เออ
ก็คุยกันไปคุยกันมาก็สนุกดีค่ะ
แก้มแก้มน่าจะเป็นแก้ม
แล้วก็จะขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
เหมือนเหมือนเหมือนคนแก่ฟันไม่มี
เคยไปป่ะ
ยังไม่เคยไปผมก็โคตรอยากไปเลยพี่
จังหวัดอะไร
กาฬสินธุ์
อ่า
กาฬสินธุ์
อยากไปไหว้สักครั้งหนึ่ง
เพื่อนชวนอยู่
ไปลงไปรถยังทำเสียงหัวเราะที่ยังไม่เบาเราออกเดินทางแค่เพื่อนกับฝันโลกนี้ก็ไม่เคยเหงาถนนยาวๆกับเพลงที่ชอบฝนโปรยลงมาบ้างก็ไม่กลัวและทุกจุดที่ใครไม่มองแต่เรามองเห็นความสุขชัวร์ ไม่มีแผนไม่มีแผนที่ มีแค่ใจที่อยากจะไป ถึงมันจะล้มก็ยังยิ้มไว้ เพราะมีเพื่อนข้างๆโยงใย ใครจะถามว่าพวกเรามาทำไม ก็แค่ใช้หัวใจหาความหมาย เที่ยวให้สุดหัวเราะให้ดังสร้างเรื่องราวที่ไม่มีวันจางหายถ้าชีวิตมันสั้นจะรออะไร มาทำไม ไม่อยากไปใช้ช่วงเวลาที่ดีกับคนรู้ใจ ก็เพราะแบบนี้ไงเราเลยมาทำไม นั่งใต้ดาวเล่าเรื่องเก่าๆไฟแค่เล็กๆก็อบอุ่นใจไม่มีสัญญาณไม่มีไวไฟแต่ใจมันชัดกว่าข้างใน ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเวอร์วัง แค่เราฟังเสียงลมเบาๆทุกก้าวที่เดินไม่เคยเปล่าเพราะมีพวกเราอยู่ตรงนี้ ใครจะถามว่า
สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะก็ มาเดินดูรอบๆลาน เดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำนะคะ ก็ ที่นี่ก็ มี คนเข้ามากางเต็นท์กันเยอะทีเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำว่าอยู่ตรงไหน นี่คือห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นห้องน้ำชายนะคะ เอ่อ ก็จะมีห้องอาบน้ำด้วย ห้องสุขาด้วย แล้วทีนี้พอเดินขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเจอ อีกค่ะที่อยู่ข้างบน ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะคะ ก็จะใกล้กับห้องน้ำดีค่ะ สะดวก แล้วทางที่เรากางเต็นท์กับทางที่เราจะไปเล่นน้ำก็ไม่ไกลกันค่ะ คือตรงที่เรากางเต็นท์อะนะคะ ก็จะได้ยินเสียงน้ำตก ไหลตลอดเวลาค่ะ เวลานอนก็ ฟินมากเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ ถือว่าดีจริงๆค่ะ เราก็ตื่นมาชมบรรยากาศนะคะ แล้วก็ทีนี้จะขอวาร์ปไปที่ปางควายแบนนะคะ ที่ที่ตอนแรกได้บอกเอาไว้นะคะ ว่าขากลับเดี๋ยวเราจะแวะพาชม นี่ค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ
มาดิพี่เบิร์ต
เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นปางควายแบน หรือสะพานลานไทรนะคะ ก็จะเป็นท่อนไม้เนี่ยค่ะ ที่จะเป็นสะพานท่อนไม้ยื่นออกไปให้เราเดินออกไปชมธรรมชาติ วิวแม่น้ำนะคะ แต่เห็นที่นี่บอกว่ามีควายก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะนะคะควาย
เอ้ยตรงนั้นเขาไปทำอะไรวะ เนี่ยเขาเอาควายมาปล่อย
มองไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
ไปกินน้ำให้เรามาดูควาย
ใช่เหรอไหนควาย
เออก็เด็กเขาฟัง หรือเปล่ากินเสร็จแล้วก็เดินมาดูวิวอะไรอย่างเงี้ย
ไหนวะควาย
ยังไม่เห็นควายเลย
เออไหนวะควาย
นั่นไงควายเป็นฝูงเลยน่ะ
อ๋อนู่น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 
ใช่เหรอวะ
ใช่พี่ยังไงเดินอยู่นู่นไงพี่เบิร์ดดำดำมันอะ
คิดว่ากระทิงเหรอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเหี้ยอยู่โคตรไกลเลย
ซูมเห็นปะวะอย่างเงี้ย
ไม่เห็นหรอก
เหรอ
มันแปลก
ควายน้ำไงที่มันว่ายน้ำอ่ะพี่ตู่ใช่ปะ
ประมาณนั้นแหละมั้ง
ควายน้ำอ่ะพี่เบิร์ดเคยเห็นไหมไอ้โมดเคยเห็นไหมควายน้ำนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ
เจอตรงไหนวะ
ไหนอ่ะ
ค่ะ ออกจากสะพานลานไทรนะคะก็จะไปที่
เฮ้ยวันนี้วันพระราชินีเข้าฟรีป่ะวะ
ไม่พรุ่งนี้
น้ำตกคลองลานค่ะ ที่นี่ก็จะมีค่าเข้าด้วยนะคะ เราก็มาจอดจ่ายเงิน
เขาเข้าฟรีจริงวะ
ค่าเข้าเสร็จแล้วก็ขับรถต่อไปเข้าไปอีกนะคะ
นี่เข้าฟรีบ้าอะไรอ่ะขี่เสียตังค์อยู่ดิ
จะไปค่าบริการ
ที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ แต่ว่าลานกางเต็นท์ของเขาเนี่ยก็จะแบบ
คือเขากางแค่ตรงนี้อ่ะ
เอ่อ พื้น
แถวนี้แหละ
แล้วก็มี
ที่
ใช่ใช่ใช่
ตรงข้างในอีก
ไม่ได้เยอะมาก
มึงดูเนี่ย
ห้องน้ำก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งที่ต้องข้ามถนนตรงนี้นะคะ
เออนี่น้ำน้อย
ที่จะเข้าไปห้องน้
เอาให้กางแค่ตรงนี้เหรอ
เนี่ยแล้วก็ตรงนี้อีกเนี่ยแค่เนี้ย
ำแต่ถ้าใครชอบแบบ
ว่า
สงบสงบก็สามารถมาพักที่นี่ได้ค่ะ แล้วก็พักที่นี่ก็เดินไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะไปถึงน้ำตกคลองลานแล้วนะคะ
อ๋อมีริมอย่างนี้ด้วยตรงไหนบ้างก็เอาเลย
ก็สะดวกดีค่ะ
เออแต่ว่ามันเป็นแบบแถบยาวอ่ะมันไม่ได้เป็นลานแบบ
ซึ่งน้ำตกคลองลานเนี่ยนะคะ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่นะคะสายน้ำไหลแรง
กว้าง
เออ
แล้วก็เห็น
แค่เนี้ยแหละ
มีคนบอกว่าเอ่อ
แล้วก็เดินไปอีก
เป็นรูป
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอาตรงนั้นน่ะ
จระเข้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวห้องอาบน้ำอยู่ตรงไหนยังไม่รู้
ขึ้นมาจากน้ำ
ฟากนี้
เอาฝั่งนี้หมดเลย
เออ
เราก็จะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง
ต้องข้ามถนนมาฟากนี้
เป็น signature ที่นี่เลย
มันมีฉายหนังกลางแปลงด้วยเบิร์ต
เออนี่ไง
ตอนคืนน่ะ
แล้วก็เป็นน้ำตกที่สวยและใหญ่ที่สุดในภาคเหนือด้วยค่ะ
ใช่
ตอนนี้กว้างสุดแล้วมั้ง
ใช่ตรงนี้กว้าง
จบแล้วมั้งมีแค่ตรงนั้นหรือมั้ง
จบแล้วเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปน้ำตก
โอ้แล้วจอดตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าข้างบนมันจะมีลานจอดรถอีกอ่ะ
นี่เขาจอดกันถึงนี่แล้ว
เออนี่ไงเออเขาจอดกันถึงนี่แล้วเนี่ย
พอเรามาถึงลานจอดรถ เราก็เดินลงไปอีกเล็กน้อยอะค่ะ ก็จะถึงกับน้ำตก
เฮ้ยไม่ได้ ต้องโดเรมอน
ขึ้นแบบนี้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวขึ้นไปดูอ่ะ
มันเป็นชมวิว
ขึ้นไปดูมาล่ะ
เออไป
เฮ้ยเห็นข้างบนมันชัดกว่า
โอ้ยโอ้ โอ้
เนี่ยค่ะ
ไหนจระเข้
สวยมากเลยใช่ไหมคะ คือ คนที่บอกว่าเป็นจระเข้
คนไม่มีคนไม่มีศิลปะ
มีจินตนาการที่ดีนะคะ เพราะเราตอนแรกเราก็มองว่า มันเหมือนจระเข้ตรงไหน แต่พอแบบเดินเข้าไปเราก็แบบ เออก็ใช่เนาะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
เนี่ยปาก
อันนี้เหรอ
เฮ้ยเหมือนนะ
ค่ะมันคือ สวยงามมากค่ะ ที่นี่ก็เล่นน้ำได้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะ มีทั้งลึก แล้วก็ตรงที่ไม่ลึก ก็ ดูกันดีๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ เราก็ชมกันที่นี่สักพักหนึ่งก็ถ่ายรูป เก็บ ภาพนะคะ แล้วเราก็จะ ไปต่อกัน ที่ไหน เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ปางควายอ่ะนั่นน่ะควายเขาปล่อยมาเลย
มาทำไม
ไม่หรอกเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นร้านเนี่ยร้านอาหาร